นี้นะครับผมเองเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายนะครับก็คอยสนับสนุนหน้าที่หลักของผมคือสนับสนุนให้ทุกท่านมีตังค์มากขึ้นนะครับหน้าที่เจ้านายสั่งมาแบบนั้น โดยปกติเนี่ยวันพุธทุกวันพุธเวลาบ่าย 3 โมงนะครับเราจะมีเป็นหัวข้อเกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยวันนี้อาจจะเพิ่มพิเศษมาตรงที่ว่าเราอาจจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของแผนปันผลที่ละเอียดอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราฟังภาพรวมก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ผมเข้าใจว่า มันจะ ดังไปมั้งไม่เป็นไรโอเคเบาลงนิดนึงก็ได้นะครับ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินดีชัดดีนะครับก็ ผมก็คิดว่าก็เสียงตรงนี้เนี่ยท่านเองอาจจะ มีประสบการณ์มากนะครับแต่สำหรับโมเดลประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าผมจะให้ภาพรวม เบื้องต้นพร้อมกับในรายละเอียดทั้งหมดว่าเป็นอย่างไรนะครับและเดี๋ยวมีคำถามช่วงท้ายเราว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ท่านเองเนี่ยคงจะ รู้จักโมเดลเนี่ยชื่อของคำว่าโมเดลเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับแปลเป็นไทยก็เป็น modern นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีความหมายอีกความหมายหนึ่งคือมันเป็นชื่อของจังหวะเพลงจังหวะมันเป็นภาษาเขาเรียกเป็นภาษาเพลงที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็สนุกสนานนะครับสำหรับนักดนตรีเนี่ยเขาจะรู้คำว่าโมเดลเนี่ยมันเป็นชื่อของจังหวะจังหวะตรงนั้นเนี่ยถ้าเราคุยนักดนตรีคือความเร็วระหว่างของจังหวะเพลงคือ100ถึง140พูดกับนักดนตรีก็จะรู้เรื่องเลยนะครับก็นั่นคือชื่อคำว่าโมเดลนะครับขณะเดียวกันเราเปิดอย่างเป็นทางการในเมืองไทยเนี่ยก็คือเดือนนี้เดือนแรกแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราทำอะไรเราก็เป็นเรียกว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในอเมริกามา 28 ปีแล้วนะครับแล้วเราทำธุรกิจอันใหม่ล่าสุดตอนนี้เราเรียกว่าตัวเองว่าเป็น social retail นะครับซึ่งไม่เคยมีอุตสาหกรรมไหนในประเทศไทยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้สิ่งหนึ่งหลายท่านคงเคยอยู่ในธุรกิจ Network Marketing ใช่ไหมครับ นะครับผมอยากจะเรียนเมื่อกี้ได้พูดถึง Uber ตอน Uber เนี่ยก็เป็นบริษัทแท็กซี่ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีรถแท็กซี่เลยแต่มีแอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยก็สามารถที่จะมีลูกค้าได้ ผมอยากจะเรียนท่านอย่างนี้ครับโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมาก วันนี้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย100 ปีเต็มๆ100 ปีนะฮะสร้างโรงงานสร้างอะไรต่างๆเนี่ย แล้วมียอดขายเนี่ยใช้เวลา100 ปีเนี่ยเป็นหมื่นล้านแต่ท่านทราบไหมครับวันนี้บริษัท Uber Taxi ที่ตั้งมาไม่กี่ปีเนี่ยมียอดธุรกิจใหญ่กว่าปูนซีเมนต์ไทย100 ปี นี่คือสิ่งใหม่ของโลกเราไม่จำเป็นว่าวันนี้ไม่มีบริษัทปูนซีเมนต์ไหนในประเทศไทยสามารถใหญ่โดยที่โมเดลเนี่ยจะบอกว่าลูกค้าของเรานอนอยู่บ้านก็เสียตังค์ซื้อสินค้าเราได้ ถูกไหมฮะถามท่านจริงๆวันนี้ ระหว่างแปรงฟันกับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูทำอะไรก่อนครับตอนเช้า
โทรศัพท์
<laughs> แต่ช่วยยกมือหน่อยครับใครหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก่อนตอนเช้าก่อนแปรงฟัน ใช่ไหมนั้นโลกมันเปลี่ยนไปมากเลยนะครับผมเรียนตรงๆว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปที่อเมริกาเนี่ย นานมาแล้วนะครับ มันมีอินเทอร์เน็ตบูมใหม่ๆในปี 1999 ผมก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยคนเราจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตก่อนที่จะแปรงฟันแล้ววันนี้ผมก็เห็นมันจริงๆแต่มันไม่ได้เป็นอินเทอร์เน็ตอยู่บนเดสก์ท็อปแต่มันคือมือถือที่อยู่ในกระเป๋าอยู่ในข้างหมอนเราใช่ไหมครับนี่มาดูต่อแต่เราจะทำเงินกับมันได้ยังไงเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ Direct Sale เนี่ยเป็นตลาดมหาศาลทำเงินมหาศาลมาแล้วแล้ววันนี้ 10 20 30 ปีหลายๆบริษัทไม่เคยเปลี่ยนวิธีทำงานเลยยังออกไปขายยังออกไป recruit ยังออกไปประชุมแต่วันนี้สิ่งที่ออนไลน์มันก็มาเร็วขึ้นเด็กรุ่นใหม่ไปขายของผ่านไลน์เห็นไหมฮะ นะครับถ้าท่านจำได้นะครับท่านลองไปดูคนที่ไปนั่งที่ไปรษณีย์สัก20 นาทีดิเห็นไหมฮะเราจะเห็นเด็กหอบกระเป๋าอะไรมาใหญ่ๆแล้วก็มาส่งของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยคือขายผ่านไลน์แต่วันนี้เราไม่ใช่ต้องไปทำงานแบบนั้น โมเดลลงทุนแพลตฟอร์มทั้งหมดให้เราหมดเลยคุณไม่ต้องส่งของไม่ต้องรับออเดอร์คุณเพียงแต่ว่าแชร์สิ่งที่คุณรู้ออกไปยังไงเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับก็คือว่าตอนนี้ วันนี้มีคนที่ใช้ Facebook ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยประมาณ35ล้านคนตัวเลขเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ถามว่าวันนี้ท่านเล่น Facebook ไหมครับ
เล่น
เล่นเสียเงินไหมครับ Facebook เราเสียเงินไหม
ไม่เสีย
ไม่เสียแต่ขณะเดียวกันวันนี้ดีไหมถ้าเราสามารถทำธุรกิจบน Facebook หรือ Line หรือ Twitter หรือแม้แต่จะ Instagram อะไรต่างๆที่เราไปฝากไม่ต้องไปฝากร้านดาราคนไหนเลย นะครับเราสามารถไปหาลูกค้าวันนี้ โมเดลบอกว่าลูกค้าไม่ใช่แค่คนทำธุรกิจ วันนี้ลูกค้าอีก 95% ซึ่งไม่เคยรู้จักขายตรงแล้วไม่ชอบขายตรงด้วยใช่ไหม ลูกค้าที่ใหญ่มากโมเดลจะพาเราไปสู่ลูกค้ากลุ่มนี้ผ่านแพลตฟอร์มอันนี้นะครับก็คือ mission ของเราชัดเจนนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องเป็นแรงบันดาลใจให้คนประสบความสำเร็จและที่สำคัญคือสินค้าเราปลอดภัยมาก ท่านหลายคนคงได้ยินผมพูดหลายครั้งว่านะฮะว่าใน 28 ปีที่เรามีสินค้าเนี่ยแม้แต่ยาสีฟันเราไม่มีฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์ไม่ใช่ของดีนะครับฟลูออไรด์เนี่ยดีแต่ถ้าใช้มากบ่อยๆเป็นมะเร็ง แต่ยาสีฟันของเราไม่มีฟลูออไรด์เลย นะครับแล้วขณะเดียวกันยาสีฟันเราดีขนาดที่ว่าคุณแปรงคืนนี้เช้ามาแบคทีเรียทุกอย่างเนี่ยทำงานน้อยมากกลิ่นปากสะอาด นะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถแนะนำสินค้าเหล่านี้ผ่าน เครือข่ายสังคมออกไปนะครับเพราะ เนี่ยครับผมเชื่อว่าวันนี้คำนี้นะครับคำว่า social retail เนี่ย โซเชียลไทยมีคนมีใช้มือถือเนี่ยมากกว่า70ล้าน คนหนึ่งถือมากกว่า1เครื่องใช่ไหมครับมากกว่า1เครื่องแล้ววันนี้ นี่คือ branding ที่เราสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วท่านดูสิครับ หลายๆบริษัทเนี่ยเครือข่ายสังคมเนี่ย ระบบสินค้าต้องยอดเยี่ยมสุดยอดเนี่ยนะครับ ผมเรียนท่านตรงๆนะครับว่าวันนี้ 28 ปีที่อยู่ในตลาดอยู่ในยูท่าเนี่ยมาเนี่ยถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้ต้องเจ๊งแล้ว บริษัทขายตรงมีเยอะไหมครับเยอะมากแล้วเราก็จะบอกเราว่าวันนี้ท่านสามารถที่อยู่กับบริษัทที่ยั่งยืนนะครับแล้วเขายาวนะครับโอกาสเนี่ยคืออะไรครับ วันนี้โมเดลเนี่ยไปที่ไหนท่านคิดดู18ในญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นเปิด บริษัทเนี่ยของชื่อเดิมของเขาเนี่ยคือ New Way เนี่ยทั้งหมด15 ปี แต่ปรากฏว่าเมื่อเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาเขาเปลี่ยนธุรกิจเขาเป็นโมเดลเนี่ยปรากฏว่าตลาดญี่ปุ่นซึ่งเคยโตอยู่แล้วแต่โตแบบไปเรื่อยๆกระฉูดโตขึ้นมหาศาลเลยมีคนที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จปรากฏรุ่นลูกรุ่นหลานเด็กรุ่นใหม่เข้ามาจอยธุรกิจมหาศาล นะครับในฮ่องกงในไต้หวันนะครับที่เปิดมาในเดือนกันยายนเช่นเดียวกันแม้แต่ยุโรปตลาดหรือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมเรียนท่านนะครับ ก่อนที่เป็นโมเดลเนี่ย ตลาดสหรัฐอเมริกาของเราเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้หวือหวาเลยแต่พอเป็นโมเดลสามารถดึงดูดเป็นแม่เหล็กดึงคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาสู่โมเดลนะครับแม้แต่คุณไมค์เนี่ยนะครับวันนี้เป็น you are elite 2 right ไมค์ elite
I was 7,000 points away, so 81.
almost นะครับ elite 2 7,000
I was 7,000 points away from E2.
เฮียน่าจะได้นิดหนึ่งนะครับก็เล่าบอกว่าเขาขาดแต้มอยู่นิดเดียวคือ 7,000 แต้มจะเป็นตำแหน่ง Elite 2 เห็นไหมปรบมือให้เขาหน่อย
Thank you.
ผมเรียนท่านอย่างนี้ครับวันนี้ผมดูแลอยู่ที่นี่อยู่2 ปีแต่ในช่วงเวลานี้ที่เป็นโมเดลเนี่ย ผมเมื่อกี้เมื่อเช้าเพิ่งคุยประชุมกับทางผู้บริหารที่เมืองไทยที่ต่างประเทศบอกว่าโมเดลเมืองไทยตอนนี้เหมือนสาวรูปงามนะครับที่หนุ่มๆมาจีบกันเต็มเลยนะครับเพราะว่าผมได้รับ contact จากหลายๆประเทศเข้ามามากที่เป็นผู้นำในออสเตรเลียบ้างนะครับอเมริกาบ้างญี่ปุ่นบ้างนะครับมาอะไรครับมาสปอนเซอร์คนไทยครับ สิ่งที่น่ากลัวมากคือตอนนี้ตลาดมันใหญ่มากมันวันนี้อยู่ที่ใครมองเห็นนะครับว่า ธุรกิจที่ยั่งยืนมา 28 ปีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมปลอดภัยแล้วโอกาสของโมเดลเนี่ยอยู่ที่ใครคว้ามันไว้คนนั้นก็รวยจริงๆแล้วรวยรวยรวยแบบรวยนานนะฮะไม่ใช่รวยเร็วนะรวยนานเพราะว่าอะไรครับบริษัทนี้ถ้าไม่แน่จริงสินค้ามันอยู่ในญี่ปุ่นไม่ได้15 ปีเต็มๆแล้ววันนี้สินค้าอัปเกรดขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องสินค้าอันแรกคือปลอดภัยถัดมาครับเรามีสินค้าที่นวัตกรรมใหม่ที่เติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วท่านดูครับ เราพูดเสมอนะครับ นี่คือสิ่งที่จะอยู่บนโลโก้ทุกอันอยู่บนสินค้าของเราทุกอันที่เราเรียกว่า Live Clean เรามั่นใจว่าสินค้าของเราต้องปลอดภัย ไม่ทดลองกับสัตว์นะครับไม่มีสาร BPA ซึ่งปนเปื้อนก่อมะเร็งนะครับไม่มีในเรื่องของสารตกค้างวันนี้ มันมีสารที่สงสัยและคุยกันเนี่ยประมาณ 3,000 รายการ แค่สงสัยนะฮะ โมเดลไม่ใส่ในสินค้าตัวเองเลยอย่างฟลูออไรด์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สงสัย มีทั้งคุณและโทษไม่ใส่ แค่สงสัยก็ไม่ใส่แล้วนะครับไม่ได้แปลว่าต้องให้มันบอกว่าไม่มีอันตรายต้องพรุบไม่มีรายงานไม่เอาครับนั้นสินค้าแม้แต่ครีมทาหน้า28ปีท่านทราบไหม เขา มันมีภารโรงที่ไปขัดพื้นนะครับแล้วก็เหม็นมากแล้วเสร็จแล้วเขาก็สงสัยว่าทำไมพื้นเขาเหม็นมากเขาก็ไปถามเพื่อนที่เป็นนักเคมีบอกว่าทำไมที่ขัดพื้นเขาเนี่ยเหม็นจังเลยนักเคมีบอกอ๋อมันมีสารตัวหนึ่งโซเดียมลอริอลซัลเฟต SLS สารตัวนี้เป็นสารชะล้างอยู่ในผงซักฟอกตัวชะล้างทั้งหมด แล้วเป็นเคมี ดีมากนะครับ SLS จำเลยนะฮะวันนี้ปรากฏว่าเขาบอกถ้างั้น มันเหม็นมันถึงทำความสะอาดดีเขาก็กลับไปบ้านเห็นภรรยากำลังล้างหน้าอยู่ นึกอยากจะรู้ว่าภรรยาใช้อะไรล้างหน้าก็ไปดูข้างกระปุกขอโทษครับ ภรรยาเขาใช้เครื่องสำอางที่ล้างหน้ามีสารตัวหนึ่งโซเดียมลอริอลซัลเฟตอยู่ในนั้นด้วยเขาก็เลยบอกว่าคราวหลังเธอไม่ต้องไปซื้อนะเดี๋ยวฉันขโมยจากยาขัดพื้นมาล้างหน้าเธอ นั่นคือ 28 ปีจุดเริ่มต้นของบริษัทนี้ที่เอาสารปลอดภัย แต่ท่านทราบไหมครับวันนี้ SLS ยังมีอยู่ในสินค้าหลายตัวที่ท่านลองไปเจอ
ใช่
ในเชลฟ์ดูได้ผมยืนยันแม้แต่น้ำยาบ้วนปากยี่ห้อดังๆน้ำยาบ้วนปากยี่ห้อดังๆยังใส่แอลกอฮอล์ด้วยไหมครับ
ใช่
ใส่ครับทำไมท่านใส่แอลกอฮอล์ไหมครับให้เรารู้สึกว่าสะอาดใช่ไหมฮะแต่มันทำลายเยื่อบุมากแอลกอฮอล์ไม่ควรบ้วนปากนะครับควรดื่ม หรือควรดื่ม
เห็นด้วยค่ะ
การบ้วนปากมันทำให้เสียของแต่ไม่ครับที่เขาใส่เพราะว่ามันถูกแต่วันนี้แม้แต่ยี่ห้อดังที่สุดเลยนะเริ่มออกก็เรียกอะไรออกสูตรใหม่ปราศจากแอลกอฮอล์ใช่ไหมแต่เขาขายผสมแอลกอฮอล์มากี่สิบปีแล้วครับ แต่โมเดลไม่เคยทำเลยตั้งแต่วันแรกที่สร้างเรามีน้ำยาบ้วนปากดีมากนะครับดีมากนะครับใครใช้แล้วบ้างน้ำยาบ้วนปากโอ้โหสุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
ช่วงนี้ไม่ต้องซื้อนะครับช่วงนี้ไม่ต้องซื้อนะครับของไม่มีครับขาดตลาด
ดีมาก
นะครับ
ตอนนี้ก็แถมฮะซื้อมีโปรแถมอยู่
นี่ครับ ผมเรียนท่านว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากคือ
หมดยัง อ๋อหมดไปแล้วเหรอ
โมเดลออกแบบอย่าเพิ่งตื่นเต้นอะไรมากนะครับเดี๋ยวท่านออกไปได้ซื้อของที่สำคัญแน่ ผมเรียนท่านอย่างนี้ วันนี้ ผมเปรียบเทียบว่า คุณเคยนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่บ้างไหมมีใครเคยมีประสบการณ์
เคยค่ะ
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
12
<laughs> แล้วเคยนั่งรถไฟจากโตเกียวไปโอซาก้าไหมฮะ
ยังค่ะ
ระยะทางไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะแต่เวลาต่างกันไหมฮะ
จ้ะ
ต่างมหาศาล
ชั่วโมง
วันนี้ผมเรียนท่านนะครับวันนี้ธุรกิจเครือข่ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเรากำลังเดินอยู่บนแพลตฟอร์มเดิมคือราง1 เมตรกรุงเทพเชียงใหม่12 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านขยันแทบตายเนี่ยท่านก็จะเหมือนเดิม นะครับแต่วันนี้ผมนึกภาพว่าวันนี้สิ่งที่ประเทศไทยกำลังลงทุนคือราง 1.435 เมตร นะครับรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่จะใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงครึ่งเป็นไปได้ไหมฮะ เป็นไปได้ไหมฮะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้เหมือนกันแล้ววันนี้ท่านทำธุรกิจกับโมเดลเนี่ยท่านสามารถไปเร็วกว่าสิ่งที่ท่านเคยมีประสบการณ์แต่ถ้ายิ่งมีประสบการณ์นะฮะท่านเร็วกว่าเดิมเยอะเพราะอะไรครับ ทุกอย่างที่บนแพลตฟอร์มนี้เว็บไซต์นะครับแม้แต่อยู่ในมือถือทุกอย่างถูกลงทุนทั้งหมดใหม่หมดทุกอย่าง มีคนเคยถามผมนะครับว่าคุณแน่ใจได้ไงว่าโมเดลเนี่ย มันจะรุ่ง
อืม
นะครับผมก็ถามว่าอย่างคุณไม้ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ถามว่าคุณไม้อยู่ห้วยขวางหรืออยู่ลาดพร้าว คุณไม้อยู่ฟลอริดา
อืม
บินมาทำอะไร ไม่ได้บินมาเที่ยว
สปอนเซอร์
ทำธุรกิจ ระดับหนึ่งนะสองเงิน 12,000 ล้านผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทโมเดลเนี่ย การจะให้ 12,000 ล้านออกมาได้เนี่ยเขาต้อง คิดไหมหรือว่าหลงลมแล้วให้มาเลย ไม่วันนี้แผนระยะยาวครับ 12,000 ล้านหมายความว่าเงินทุกบาทที่ลงไปได้หมดนะต้องคืนหมดพร้อมกำไรอย่างน้อยต้องมี 30-50% แต่ในกำไรที่กลับมาเราแบ่งด้วยครึ่งหนึ่งดีไหมครับ
ดี
ดีมากนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโมเดลวันนี้ในเมืองไทยเพิ่งเริ่มต้นผมเรียนท่านนะครับเพิ่งเริ่มต้น นะครับท่านครับ วันนี้บางบริษัทเนี่ย นะครับ ลูกแม่ทีมบางคนไม่เคยย้ายบริษัทเลย นะครับเพราะอะไรครับเขาอยู่กับบริษัทที่ถูกต้องไง นะครับแต่บางคนที่เป็นแม่ทีมทำไมย้าย สัมภาษณ์ 90% ทุกคนตอบเหมือนกันไม่เคยคิดที่จะอยากย้ายบริษัท แต่สิ่งที่ต้องย้ายเพราะไอ้บริษัทมันเสือกเจ๊งซะก่อน ถูกไหมฮะหรือมันมีปัญหาแล้วก่อนหรือผู้บริหารมันเฮงซวยนะครับมันเกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้ผมเรียนท่านอย่างนี้ครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาลงทุนหมด แล้วแม้แต่ในอนาคตนะฮะ มือถือของเราจะมีแอปพลิเคชัน นะครับซึ่ง วันนี้ท่านโหลดได้ท่านโหลดไปที่ Google Play หรือ Apple App Store นะฮะท่านก็ไปเลือกโมเดลได้ท่านในอเมริกามีท่านจะเห็นสีแดงสีเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ท่านดูเป็นแอปพลิเคชันซึ่งในเมืองไทยเป็นเฟส2ท่านไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนนี้ถ้ามาเนี่ยพวกเราทำงานไม่ทัน นะครับสินค้าอาจจะขายไม่ทันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ แอปพลิเคชันนี้สามารถให้ลูกค้าของเราเนี่ยที่ใช้สินค้าเนี่ยแค่สแกนบาร์โค้ดจากกล้องมือถือแล้วรู้เลยว่าสินค้าคืออะไรแล้วก็แตะสั่งซื้อไม่จำเป็นต้องรู้ว่าสินค้านั้นชื่ออะไร ดีไหมลูกค้าเราบางทีเนี่ยโอ้ใช้ดีจังเลย มันหอมจังเลยแต่เอาไอ้ขวดยาวๆรีๆสีชมพูมาหน่อยสิ ไม่ต้องลูกค้าสามารถสั่งซื้อจากมือถือของเขาได้เลยนะครับแล้ว สินค้าหลายตัวกำลังมานะครับวันนี้เรามีสินค้าที่เป็น healthcare เนี่ยครับ
โทษนะครับที่บอกเฟส2นี่ประมาณเมื่อไหร่
ประมาณเมื่อไหร่ผมคิดว่าในปีหน้า นะครับไม่เร็วกว่าปีหน้าแน่นอนอย่างน้อยครึ่งปีหน้า นะครับ
Quarter 3ประมาณ
ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ ก็ผมอยากจะเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยเรามันมีเรื่องที่ขำมากเมื่อปีที่แล้วเรามีการจัดประชุมใหญ่นะครับผู้เดียว